โอเค
<laughs> เอาเหลือครับผมมาแล้วครับผม
มาครับผมเปลี่ยนบรรยากาศนะ ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย
ดันทำมึนอุ้ยเท่จังเลย เราก็ยังคงเป็นโฮมเลนเดอร์อยู่นะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มากับตัวนี้เลยนะครับชื่ออะไรนะอะไร
แจ็คนัว
แบ็คโน
โอ้แล้วยืนข้างกันด้วยนะตัวจริงกับตัวก๊อปปี้น่ะ
อย่างตึงอย่างตึง
ถึงจะ
มาให้เพื่อนมาเพื่อนเลย
รบกวนลงด้วยนะครับแบ็คนัว
แบ็คนัวลงด้วยนะครับ
ต้องรบกวนลงด้วยนะฮะไม่รบกวนไม่ลงนะฮะดูแล้วเนี่ย โอ้เขาลงไวมากเลยนะ โล่งครับโป่งฮะ
มี
ก็ดีเลย
I see an enemy.
รู้สึกดีเลย
ลงไกลตรงนั้นเลยนะ อะไรเนี่ย
ระวังนะมีนะมีนะเมื่อกี้
ไปลงตรงนู้นไม่ใช่หรือ
ใช่ใช่
พิสตอล
มีแบ็กโนผมไปนู่นแล้ว
โอ้โห Release from Gulag
หาก่อนอยู่ไหน
ออกสติกโอเค
เฮ้ย
ม
โอ้โห
ิสไซล์ยิงแล้วหรือ
มีไฟ
ยิง missile แล้ว
ข้างบนเต็มตัวเละนะฮะ
พวกลงข้างบนก็เสียวๆอยู่อะ
มันยังไงวะมิสไฟ
พอมันเปิดไปสักพักนึงมันจะไปรวมมันยิงข้างบนพี่
โอ้โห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 ก็แตก
โอ้ เสียงดังมาก
ดังจัด เฮ้ยมีคนรถมามีคนรถมามีคนรถมา
โอ้ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
Your team made it to the safe zone.
ลงหลังไหนวะ
อ๋อเพื่อนยิงล้มมาแล้วเพื่อนยิงล้มมาแล้ว อยากรู้ว่านี่ครับ UAV เปิดไม่ได้มี 6,000 UAV คือราคาพี่ 6,000
อ่านะ
ของเก่าเลย2,000เหรอ
อันเจ้าสี่
ลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
โอเคโอเค
บ้านนู้นเลย
มาที่ซีป่ะ
บ้านไหนพี่
Incoming.
สีแดงอ่ะมันต้องอย่างตรงกลางแบบ
มาเขียว
นี่ พอแล้วพอแล้ว
บนหลังคาทันเดอร์
โดนลงหนึ่ง
มี
เดี๋ยวผม
ข้างบนชั้นสอง
เข้ามา
ชั้นสอง ลงหลังแล้ว สวยทันเดอร์
ข้างหลังนี่
สวยทันเดอร์
คนจริงคนจริงทุบเอาครับผม
สุด
เอ้ย
โอ้โห
ยอดอะ
ใครโดนใครโดน
ไอโดนวะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
โอ้ตรงนู้นเลยโอ้ไวท์ไปแล้ว
หมดทีม ยังดุยังตึงยัง อะไรไม่รู้
สวยว่าเราตา
เต็งเปรี้ยเต็งเปรี้ยผม
เอาเรื่องอยู่ฮะ
หมดเป็นหนึ่งตี
หมดเลย
Custom SMG
นี่พี่ก๊อฟผมมีสไนใหม่แล้วเมื่อกี้เห็นป่ะ
จัดไป แล้วไวจังอะทำไมมีไวจัง อันนี้ดีกว่า
เอ้ามันไม่รวมกระสุนให้เหรอ โอ้
หลอนเงา
semi auto rifle ไม่เอา
มันไม่รวมกระสุนให้ด้วย
หลอนเงาต้นไม้แล้วตอนนี้
ไม่ได้
อุ้ยมีชุบทีมนะฮะ
จัดไป
เฮ้ย กระสุนหายชิบหาย
เฮ้ยโอ้โหแต่งเต็มว่ะ
เดี๋ยวนะ กระสุนทิ้งไว้ไหนวะโอเค
แล้วปืนแต่งเต็มอย่างเยอะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยอันนี้พี่ขอได้ไหมเนี่ยกระบอกที่ทัน mark อะ
ได้มาเลย
สั้นๆเลยนะ
โอเคสวยงาม
อ่า
ปิดประตูใส่ตัวเอง
เฮ้ยมี
กำลังไปกำลังไป
โอเคล้มแล้วล้มแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาใครอยู่มาใคร
สีแดงสีแดง
โอเค
อยู่
สีแดง มอง
เชื่อเร็ว
โอ้สไน
มอง
โอ้โห
มองสี
โอ้บนหลังคาบ้านพี่เหรอ
Airstrike. Get to cover.
โดดอยู่มันโดดยอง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 อยู่
โอ้โหสองตัวสองตัว
เฮ้ยโอ้ชั้นสองชั้นสองสองตัวเลยว่ะ โอ้เยอะว่ะทันเดอร์ใจเย็นเด้
เยอะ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 
อ เกาะแตก
ยิงโดนอยู่นะแต่ว่า ยิงโดนอยู่นะแต่ว่า
มาแล้วมาแล้วโอ้ยใส่เกาะอยู่เรียบร้อย
ขึ้น ขึ้นนะ ผม
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
พลาดเลยมัวแต่ใส่เกาะ
มันจะเคลื่อนได้ไหม
Black site is secure. All clear. Your squad mate is in the gulag now.
เอาคุกไป แล้ว ผม
If they survive, they redeploy.
มุมพี่มีกระสุนปืนว่ะอ๋ออยู่ข้างใน
แล้วพี่ไม่มาสิ
มุมพี่ไม่ได้มันค้ำอยู่สองตัวนี่
Got a loadout drop inbound.
ใช่ใช่ตรงบ้านที่พี่ลงอ่ะสองตัวสไนแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่งนะ
ข้างล่างดาวแล้วเนี่ย
จากล่างลงมา
ข้างล่างลงอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดีมาก ล้างแค้นให้ครับผม
โดนโดนโดน
แต่รอดไหมเนี่ย
โอ้ เจ็บ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เกาะหมดแล้วเนี่ย
Occupation scan.
สแกนเหรอ
Get on the ground or go underwater to avoid detection.
สแกน
เอออยู่
Squad mates have been
โอเค
นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นมาแล้ว
cleared for
มันลงมาหนึ่งมันลงมาหนึ่ง
มาแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยพี่ลงมาละ
ลงแล้วลงแล้ว
Targets located.
เดี๋ยวพี่ลงไปตุยหลัง
Go.
ออกขวาออกขวาท่านเห็นไหมตัวแดงๆข้างล่างมาแล้วมาแล้วนะข้างหน้าเนี้ยอันเนี้ยปิงเหลืองอะ
โอเคครับ mark ไหนอะ เต็มไปหมดเลย
มาร์กเหลืองตัวหนึ่ง
mark เหลืองตัวหนึ่ง
มาเหลืองมาเหลือง
โอเคเดี๋ยวไปเอา mark เหลืองแล้วกันนะ
เฮ้ยข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
อ๋อมันอยู่นู่นอยู่ข้างบนโอ้โหไอ้มาร์คเหลืองอยู่ข้างบน
บานา โอ้โห
มันคือตัวนู้นมันลงมาหาเพื่อน
ขุนเที่ยววโรตัส
Gas is moving.
มา
เยอะจังอ่ะ
Head to the safe zone now.
โทษทีพี่กระสุนเยอะนะ
ข้างล่าง
โอเคทันเดอร์ อยู่ไหน
ดัน ดันไปอยู่ฝั่งแล้ว
อุ้ย โอ้เดี๋ยวนี้นี่วิ่งข้างหน้าเลย โอ้โหล่วงมาแล้วผม เฮ้ยตายแน่นอนนายตายแน่นอน
ไม่ตายโอ้
เอาไปดิ
ล้มแล้วล้มแล้ว
โอเคตายแล้ว
ไอ้ตัวนั้นก็ล้มแล้วล้มแล้วมั้ง
แล้วก็ตัว ล้ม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 ลงน้ำล้มล้ม
สวย
โอเคโอเคโอเควิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
พี่สนาย
โอเคมั้งเนี่ย
โอเค
รู้สึกว่าสนายใหม่เหมาะกับพี่ไงไม่รู้ว่าทัน
ผมไม่ถนัดเลยพี่ แล้วใครยิงกันมาล่ะ
ไม่โดนเว้ย
ล้ม มันล้มลอยน้ำไง
มีอีกเหรอ
ใช่มันลอยน้ำอยู่ทันเดอร์
อ๋อมัน
มันล้ม
ตายแล้ว
ล้มมันล้มปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวก็ตาย
ลอยน้ำ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตาเต็มก่อนได้พี่
ไม่มีครับ ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หรือ
โอเค
บ้านะ
ไปข้างในแล้ว
พัดต้นไม้ที่ระเบิดมา
โอ้โห
จับเป็นศูนย์นะตอนเนี้ย
สไน เราเปลี่ยนสไนเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวแค่ปืนนี้
เคาน์เตอร์ UAV ว่ะโอเค
ตาก่อนไหม
เก็บของกัน
เอาดีครับ เฮ้ย
มาตาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เอานี่มา
โอเค เฮ้ยใครโดนวะ
ขอบคุณครับ
ขวามือพี่ยิงกันอยู่นี่หว่า
โอเคโอเคไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย airdrop เรานะ ขวามือก็ airdrop ปะ
ใช่ตรง airdrop บวกกันอยู่ โอเคครับผม
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ไม่มีกระสุนนะ ไป พี่เข้ามาละ เหมือนจะไม่ได้อยู่ข้างบนตรง airdrop นะตัดมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออหมายถึงว่าทิศทางอ่ะ
ในพื้นที่เราอ่ะ เออ อยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงกดแม่งเลย
นี่เฮ้ยนี่
นี่ไงมาแล้ว
ก็แตกก็แตก
เข้าบ้านไปแล้วล้ม
ล่วงล่วงล่วง
ล้มล้มล้ม
อีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้อยู่ข้างหลัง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 
ตรงนี้
เฮ้ยมีลงมาตรงนี้ตัวหนึง
มาเข้าไปชุบเข้าไปชุบเข้าไปชุบกันเข้าไปชุบกัน
โอเค
ไม่เข้าบ้านไปชุบกัน
โอเครู้เรื่อง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาแล้วมาแล้ว
รู้เรื่อง
ฝั่งขวา
อ้าวใช่ใช่ใช่
ขวาตัวขวา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
ล่อนลงมา
ดาวไปดิ
สวยเพื่อน ได้เปรียบเลยตรงนี้โอ้โหโคตรชอบเลยวิวนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้บ้านเหลืองบ้านปิงเหลือง
ปิงเหลืองโอเค
หัวแตกหัวแตก
เดี๋ยวแม่งมันลงมาแล้วลงมาแล้ว ไม่ได้ไปไหนหรอกนาย
ดาวไปดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล่วงล่วงล่วงอีกตัวอีกตัวตัวเดียวตัวเดียว
นี่ล็อก
สวย
หมดไหมหมดไหมหมดไหม
ล็อกออก
เอาเรื่อง
ไหวรอบสอง
ลงไปเอากระสุนก่อน
หากระสุนสไนมาฝาก
ไม่ต้องมั้งพี่
ไปบ้านกระสุนไป
เดี๋ยวไปฟาร์มบ้านสูงข้างหน้าเอาดาบหน้า ใครยังไม่มีเกาะนะฮะ
โอเคโอเค
ผมอ๋อไม่ใช่ไอตัวเกาะใหญ่ไอหุ้มเกาะ
โอเคโอเค
Gas is closing.
ใช่
Get to the new safe zone.
ไปไปบ้านกระสุนดีกว่า
แนบช็อตแล้วกัน โอเค พี่เอากล่องกระสุนมาด้วยวะ
สรุปมีไง มี
เพื่อนมันทิ้งเมื่อกี้
มีเยอะ โยนโยนโยน
วางอ่ะ
ไป โอเคครับผม ฟินเทค
เกาะผมมี
แทนนี่เลย โอเคครับผม
สี่แผ่น
เพื่อ เกาะมีแผ่นเดียว ไม่เป็นไร
เอาแผ่นเอาไปนี่แผ่นหนึ่งมันเศษมันเศษ
ตัด ตัดเอาไหมเดี๋ยวแบ่งให้เอาไหม
ได้ พันยนต์ได้แผ่นหนึ่งละ
อีเสียดายกระสุนวะกลับไปเอากัน เฮ้ย
ใครอ่ะ
ผม
พัน
ไม่
ยิง
ที่เป็นอ๋อยิงไอ้ที่ไม่ชอบ
ใช่ยิงไอ้ที่ไม่ชอบ
เออยิงไอ้ที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบอย่างแรงครับมันบินขี้โกง
มีเคาน์เตอร์ UAV นะฮะ
Gas is closing in.
ไม่มีแจ็คเก็ตเลยครับตั้งแต่เล่นสไนนี้ เสียงกระจกเพื่อนเราใช่ไหม
ผมเองพี่
แหวะเติม
สายแวะสายแวะสายแวะ
โอ้โหตังค์ ทั้งนั้นน่ะ
Advise you move to the safe zone now.
UAV กดแม่งเลย
ไม่มีว่ะ ข้างหน้าไกลๆไป
รีบเดินแล้วกันนะเฮ้ย กล่องแดงเหรอพี่อะไรไม่รู้
ไม่ใช่ไอ้ดอกวะคันอยู่ไหนเนี่ยข้างบนไม่ใช่คันอยู่ไหนวะ
เออ มันคือกล่องแดงอ่ะเดี๋ยวไปปาในวงแล้วกัน คืออะไรไม่รู้
บนมีเป้าหมาย
เฮ้ย
โอ้
โอเคโอเคโอเควิ่งอยู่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 
เอาเรื่อง
เดี๋ยวขอซันในส่องหน่อยสิ
ไอ้เฮ้ใช้สไนด์อะครับรอบเนี้ย
ซันในครับ damage สไนล้วนๆเลยตอนนี้
เออเอาเรื่อง
โดน
ถัดไปเพื่อนเออ
โดนโดน
เออ
มีกระโดดลงมา
มีมี
ห้าปืน Moving here.
โอ้ฝั่งนู้นเหรอ
เอ้ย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 ไม่ดีละท่าไม่ดีละ
เข้าวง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  ต้องเข้าวงอ่ะไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่างเลย
ฉีกขวา โอ้โหทันเดอร์
ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง
สวยว่ะโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ขึ้นรถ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 ผมละขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
โอเค
ต้องไปรถอ่ะไม่งั้นไม่ถึงแน่นอน
กั้นใจ กั้นใจ
เร็วเร็วเร็วขึ้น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 
ทีม
มาแล้วพี่มาแล้วไปเลย
ไปเลยเดี๋ยวเพื่อนไปดักข้างหน้าเพื่อนไปดักข้างหน้า
โอ้
เพื่อนไปดักข้างหน้า
โอ้
เพื่อน
ไม่จะตายจะตาย
เติมพันกด X ดิกด X สลับดิ
เอาเลย ไปไปไปเอ้ย
เออเจอศัตรูเจอศัตรู
ใช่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 
เออเข้าไปดิเข้าไปนะโอ้
โอ้โหข้างหน้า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 
สวย
ข้างหน้ารับโอ้โห
โอ้โหไม่ทัน
ไปซ้ายอีก
ข้างหน้ามี
โอ้โหโดนรับข้างหน้าข้างหลัง
Your squad mate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
บนหลังคา ทันเดอ ร์หลังคาหลังคา
ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องวิ่งก่อน
โอเคโอเค
ได้
โอ้โห มันหันมาโอ้ข้างหน้าก็มีอีกบ้าเอ้ย
ใช้ได้อยู่
เป็นบาปเป็นกรรมที่เราทำไว้เมื่อกี้
โคตรเสียเปรียบอ่ะเพื่อนมันไม่ได้ขึ้นรถอ่ะ ลังเลจะรับดีหรือไม่รับดี
โอเคถ้ารอบหน้าไม่ต้องรับ ไปเลย ไม่งั้นก็ตายหมู่
Gulag. Fight for your chance to redeploy.
เสียดายครับผม
แต่มันรอดนะ
รอดมันวิ่งไปในบ้านไง วิ่งไปตุ๋ยไอ้ตัวที่เราดักยิงเราตอนแรกสุด โอ้โหไอโซเทมล็อก
ที่จริงวิ่งมาเฉยก็ถึงนะมันไม่ยอมวิ่งมาเฉย วิ่งกระโดดอะไรไปเขาไม่รู้ ไม่ถึงก็ดิ
เขาจะซื้อเราไหมอะ
เราต้องซื้อสิ ตังค์เขามี10,000อะ
เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นเพื่อนไม่ใช่ตรงนั้นเพื่อน ข้างนอกไกลไป
แต่ผมไม่มีข้อต่อสู้เลยพี่
เอ๊ะตรงนี้มันอันตรายเปล่าวะ
ตอนนั้นตรงไหนเนี่ย
โอ้โห โห
Your squad mate was
ซื้อสอง
ล้วนๆเลยเว้ย
broken. They are no longer with us.
โคตรสวย
นายมาซื้อเราหน่อยมอไซค์ไปแล้ว แล้วทำไมขับเอาขาลงทางข้างวะ เขาขับดีๆไม่ได้เหรอ
Get ready to redeploy.
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ได้ แล้วปืนอย่างดีนะพี่
สองคน <laughs> โอเค แล้วคือ เราลงตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่ผมลงข้างหน้านะ
เพราะว่าข้างหลังยิงสาดมาเนี่ย ทันลงตรงนี้ใช่ไหมพี่ลงบ้านหลังนี้แล้วกัน
ใช่ใช่ ขอเปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกันปืนเมื่อกี้ไม่มั่นใจ
พี่มาปั๊มละ
เอ้ยตัด
ครับ
ไม่ไหวอะโดนอะไรอะ
ตัวอะไรฮะเกิดอะไรขึ้น
นั่นไง เรียบร้อยครับ
เป็นลงในตรงที่ซื้อแล้วก็ไปเอาอะไรนะ
อ๋อโอเคเข้าใจละ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อโลตัส
มีคน
เอ้ย
ไอ้ตรงศพเรามีนะเมื่อกี้ ตรงนั้นแหละ มันฝ่าควันไปเอาของเรา เขาบอกว่าซวยครับ
โอเค
วงแรงจริง
โอ้ยอยู่ active อีกแล้ว
ไหนวะ
Moving here ไปไหนฮะ
ไม่มันมีคน
พี่เอง เอ่อ ทำไมมีกันเยอะจังอะ
Got gas inbound. Safe zone relocated.
ทันเดอร์หลัง
ไหน
ใครสีฟ้าวะอ๋อทันเดอร์
ปิงเลยปิงไม่ทันเลย
วิธีกระสุนมันวิ่งมาจากข้างหลังเมื่อกี้แต่ว่าไม่เห็นตัว
Friendly loadout drop on the way.
ทันโดนยิงใช่ไหมล่ะเมื่อกี้
ใช่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปรี้ยวมาอยู่แต่ไม่เห็นตัวมัน
อืมมันจะมาจากฝั่งเนี้ยแถวๆเนี้ยมาเขียวอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังนะทันนะ
ใช่ ทันอยู่ตรงนั้นไงเมื่อกี้มันเด่นมากเลย
ฝั่งโน้น มันยิงมาจากทางโน้น
ไหนเราวิถีสายคนแท้งไงพี่
เอ๊ะ รถเอามา อ่ะรถเอามอต้ายิงมาบ้านะเห็นมันเห็นเราแล้วไปแล้ว
Gas is inbound.
นั่นไงว่าแล้ว
ต้องสู้นะ
Move to the safe zone.
เดี๋ยว เผื่อมีคงมีของยิงขึ้นฟ้าให้โลตัสเกิด SMG ก่อนเลย มีสไนก็บอกแล้ว โอ้ดีจังโหลดเอาอยู่ในบ้าน
ใช่
โอ้ยดีนะ
มาเรา UAV บ้างพี่
เอ๊ะ อู้เยอะจัด
ในบ้านหลังนี้เองนะ
สาม
อีก
ใกล้ๆ
ตัว
ที่หนึ่งใช่ใกล้แล้วใกล้เลย
เราเลยนะ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วหลังคา เปิดฉากเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยผมจำที่ละ
โอเค
หลังคา
ถูกต้องข้างล่างชั้นสอง
ไม่ดิ นี่นี่นี่
นี่ไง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 
มันเยอะมากเลยนะ
Gas is inbound.
ไม่เห็นแล้ว อ่ะ
Marking new safe zone.
เข้าบ้านไปแล้ว
ต้องไปซื้อพิตัสเนี่ยแต่ตรงพิตัสมันก็มีคนนะ
Only 25 remain.
เดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะไม่เป็นไร อยู่ตรงไหนกันนะครับ
ดาวปิงให้เขาจ๊อบไม่เห็นจ๊อบไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
ปิงฟ้าปิงฟ้า
ปิงฟ้าไหนกูว่าแล้วดูปิงเขียวอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ฟ้า
ไปไปไปซื้อพิตัสได้ไอ้พวกนั้นมัน
มันหนีตายไปนู่นแล้วเขายิงให้อยู่ ร่อนลงมา
มันเราไปซื้อดิ
ไปเร็วด้วย
Advise you move to the safe zone now.
เอาไงต้อง
วิ่งมาแล้วโอ้ยมีคนซื้อเว้ย
เป็นคนซื้อเป็นคนซื้
โอเค
อย่า เข้าก่อนแล้วกัน
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ้โหได้หนึ่งได้หนึ่ง
ไอตัวที่ดาวเมื่อกี้อะ
ใช่ตัวที่ดาวเมื่อกี้
โอ้แม่งเอ้ย
โอ้ไม่ผ่าน
ไม่ได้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 ข้างบนมองอุ้ยข้างนี้ก็แย่ดิลงมาก็แย่เลย
โล่งเกิน
เห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งมันวิ่งลงมาแล้ว
ดาว ขวา ตึกเมื่อกี้ด้านขวาตึก เออนั่นแหละไอที่โผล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 ่จาก
ข้างหลัง thunderz
ข้างหลังมาอีกที่นึง
เออ
ล้มหนึ่ง
ดาว
สวยน้อง
รอเพื่อนมันซ้ำเลย
ในวงเว้ย
สาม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  สามตายสามตาย
Gas is moving in.
แล้วเนี่ย
ยอดเยี่ยม
สู้ได้แล้วเดี๋ยวมันปาควันกันโดดมาแล้วเพื่อนมันหนีจากตรงนั้นละ
Located.
reload กระสุนกันเหลือ7 ลูก
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาแล้ว thunderz ตรงนี้ ตัวลงมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
เสียง
Hostiles dropping into the area.
ที่รอกำแพงป่าวะ
Watch the skies.
มีคนวิ่งมา มันโดดลงมานะไม่รู้วิ่งเลาะเราหรือเปล่า
ไอ้บ้านขวานี้เข้าได้ไหมเข้าไปวางกับเคมอลในบ้านไหม
ยิงไม่
โอเค
ไปวางแลนด์
ได้นะ
เข้ามาละเข้ามาละเข้ามาใน
ในบ้านไหม
Gas is closing in.
บ้านละ
สองสอง แจ็คเก็ต
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
Be advised, you have teammates outside the safe zone.
สวยสวยโอ้โหนายออกมา ข้างหลังเสี่ยวมากเลยอ๋อวาง
ไปคัน
อยู่ใช่ไหม
คันมาแลนด์ไมล์ไว้แล้ว
โอเค
แต่ก็อยู่ข้างล่างเลย
โอเค
ยังพออยู่ได้ตรงนี้
เพื่อนเอาเรื่องว่ะ
เป็นเก่งเขายิงไอ้นี่เหรอ
โลตัสต้องซื้อตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ซื้อแล้วไม่เหลือแล้ว
มันไม่มีแล้วพี่ หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้วก็คือหมดเฮ้ยเพื่อนบุกว่ะเพื่อนบุกว่ะ
เพื่อน
เพื่อนบุกว่ะ ไปเลยไปเลยมันไม่เห็นมันไม่เห็น
โอ้โห
เฮ้ยโดนแล้ว หลังคาแล้วเด้อซ้ายขวา
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
เพื่อนตายยัง
เฮ้ย
ตายแล้วโอ้โหตามมา
เออ
มงกุฎตายที่หนึ่งตาย
โอเค เอาเรื่อง ไอโซ่ 45ครับผม
ข้างในข้างในข้างใน
ไป
เดซไซเลน
อยู่ข้างบนข้างบนข้างบนไป
ทำร้ายของ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Advise you head to the safe zone now.
ไว้อยู่นะ
โอ้
You have a lot of ground to cover.
ข้างหลังข้างหลัง
You're in the top 10.
ระวังระวัง
Well done.
มันยิงมาจากฝั่งนี้
ใจเย็น
แต่วงไหลนะวงไหลนะ
ไปไหนทันเดอร์ วงไหลไปขวาโอเค
ท้ายวงท้ายวงท้ายวงเราอยู่ท้ายวง
มีคนมามีคนมา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทันข้างหน้าทันเมื่อกี้
มีคนมามีคนมา
เห็นอยู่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  ต้องใจเย็นต้องใจเย็นเราต้องอยู่ท้ายวง
มันยิง มันยิงกันมันยิงกันมันยิงกันละ
ต้องอยู่ท้ายวงเราต้องอยู่ท้ายวง
ที่เขารถทันเดอร์
โอเครอท้ายวงรอท้ายวง
เออเข้ามาอีกเออ
รถดี ให้รถดีแล้วก็วิ่งตามวง มีระเบิดอะไรติดมือไว้ไหมล่ะ
ไม่มีอะไร
มีโอเค
หน้ากากเก็บยังหน้ากากอะไรหน้ากากเก็บไปยังนั่นไงหน้ากาก
มีอีกป่ะมีอีกป่ะมีอีกป่ะหน้ากาก
สองอัน มีสองอันในว่างอยู่ที่กัน
โอเคไม่เป็นไร ไม่เห็นว่ะไม่เป็นไร
ไม่มีตรงนี้อยู่ไม่ได้ ขวาเสียกระโดดอยู่ข้างทัน
โอ้โหบวกกันตรงนี้เลยเหรอ นี่ยิงกันตรงนี้
นั่นไงนั่นไงเมื่อกี้ผมเห็น
หมอบได้หมอบได้หมอบได้
อยู่ข้าง
เลเซอร์ทันเดอร์เด่นมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ผมเลยพยายาม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราสามตัวทันเดอร์เรามันเหลือตัวเดียวทันเดอร์ไป
หมอบต่ำ
2 1 2 1 2 1
ไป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 
Get to the new safe zone.
ข้างหน้านี่
อุ้ย ตัวท้ายพี่
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
สามตี้ไม่ใช่สามตัว
10 remain. Learn from the loss.
โอ้โหเอ้ย
ใครเขาหลอกวะเนี่ย
สามตี้หกตัว
<coughs> จบไปเนี่ย
สามตี้ไม่ใช่สามตัว
เรียบร้อยครับผม
ดูวันแรกอะดิ ไม่ได้เล่นนาน
เอาสามตัวนั่นแหละโอ้โห
วิ่งใส่เลย 2-1นี่หว่า
วิ่งยัดเลย
โอ้เว้
โอ้ไปเอ้ายิงลงยิงจนลงเข้าไปโผล่มาอีก
ย โอ้โหนิกกี้มีนาชนะ
ภูมิใจมากที่นี่นะ ตามสกินเลย งงมากสามตัว
บอกสามตัวเลยวิ่งยัด
แม่งเอ้ยมันคือสามตีนี่หว่าบ้าจริง
ออกไปเรียบร้อยครับผม
ดูก่อนได้ไหม
เป็นไงดูก่อนดูก่อนใจเย็น
เออ ป๊อปซิเคิล
เป็นไง
นี่ โอเคครับผม <laughs> สามตีสามคน
สามที่เรียบร้อย
โอ้โหหัวจะปวดนะฮะ เอาเลยอะ
ไหนดูสกอร์หน่อยสิ7 kill ครับผม
อืม
ตึงๆครับผม
4 คิวครับผม